สวัสดีค่ะ นี่พามาเบิ่งป่านอันหมากอันอันป่านผักหนอกหอดยังบ่พอปงพะเยาะพะแยะนี่นึง นี่เฮาก็ปงขึ้น ปงขึ้นอยู่พุ่น อันนี้มันเป็นป่าบักฮาร่อนดอกจ้ะเนี่ย เก็บป่าเด้ป่าบักฮาร่อน เนี่ยมาเก็บบักฮาร่อนนี่แหละแถวนี้แหละ สุปี ปีละสิบกว่าโล ซะหลายคนเก็บเนาะ ไปเก็บอัน ยายสวยเก็บได้สิบโล สิบโลแปดโลสิบโลสิบกว่าโลแล้วแต่ อันนี้คันคนเก็บหลายส่วนมาก ฝรั่งคนก็มาเก็บเนี่ย ก็แบ่งกันเก็บไป ปลา ปลามัน ขึ้นสูงงามงามหวานหอมนี่ปลาบักฮาร่อนปลานี่หวานหอม หวานหอมมากเลย ปลาผักบุ้งก็บ่ทันขึ้น ปลาผักบุ้งก็บ่ขึ้นเที่ย นะ ผักหนอกเขาก็สิขึ้นน้อยๆนั่น นั่นนะ ผักบุ้ง เพราะว่าผักหนอกเขาก็ขึ้นพอเหยาะอันนึง ตกน้ำซะละ จะสิพาไปเบิ่ง เนี่ย นี่ เขาก็ขึ้นใบพอรอไปแล้วทีนี้ เขาก็ใบนี่ผักหนอก งามคักนี่ เขาก็ขึ้น นะผักหนอกเขาขึ้นนะ ขึ้นพร้อมเป็นดอกพร้อมเรียบร้อย อันนี้ต้นผักบุ้งต้นผักบุ้งก็ล้มแล้วนะอยู่ ผักผักบุ้งก็ยังบ่ทันขึ้นเด้นี่มาหาก็หมดได้สองสามมื้อนี่สองมื้อเนี่ยมั้งนี่หั่นซุมนั้นยังบ่ทันหมดเป็นเดินขึ้นเพิ่งไง นกแตกครบๆเนี่ย ป่าผักหนอก กับป่าผักบุ้ง นำกัน อันนี้ป่าบักลิงงอนงามคักแม่ ป๊าดบักลิงงอน บ่ทันได้เป็นดอกแค่เฮาก็หมดอันนี้เฮาก็เบิดน้ำแข็ง ทันได้เป็นดอกที่ดอก อีกแค่สามมื้อ เขียวตึ๊บเลยล่ะเนี่ยผักหนอก นั่นเงาหนึงนั่นเงาหนึง นั่นเงาหนึงหลายคักอยู่แถวนี้มันขึ้นแถวนี้แถวริมน้ำ มันจะเป็นป่าบักฮาร่อน แถวนี้นี่ ป่าฮาร่อนหวานหอมหน่วยบ่ใหญ่ดอกแต่หอมแซ่บหวาน ป่าฮาร่อนป่านี่ เก็บนี่ โอ้ยมัน ตื่นแต่เช้า เก็บแต่เช้า ตื่นแต่เช้าเก็บแต่เช้า เก็บปลานี่แล้วก็ไปเก็บปลาอื่น นี่นะ หั่นนะ เสียใหม่สี่เบิ่ง นี่ กำลัง นี่ ขึ้นละขึ้นงามคักแล้วนี่ นี่ นี่ขึ้นขึ้นนะ กำลังเกี่ยวกำพอมกันแพมขึ้น ยายหน่อยแล้วเรากินมากหลายม่วนใส่ม่วนใส่ผักแวนเด้อ ผักแวน ผักแวนบ้านเฮาคักๆนี่ล่ะหอมกินผักแวนขึ้นอยู่น้ำพูนสวนจักหน่อยนี่ อีกจัก อีกจักเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนี่ผักแวนขึ้นงามโอ้เขียวทิพย์พุ่นน่ะผักหนอกกำลังเป็นใบขึ้นเต็มพุ่นน่ะ กอ มีแต่กอใหญ่ๆ ผักหนอก พี่หน่อยแล้วเราเก็บใส่ผักพายมื้อนั้นเราเก็บผักพาย ผักพายผักหนอก ผักกระเดาบ่เราเก็บ มา แกงมาต้ม ผักอิหยังนอที่ทางใต้เขามีผักอิหยังนอที่เขาเอาดองแหม ผักอิหยังนอ ผักอิหยังนอ ดอกมันนี่ งามคัก นี่ แถวนี้มันสิเป็น แถวนี้มันสิเป็นผักบุ้ง เข้าไปในป่าเนี่ย น้ำหิมะไหลลงแต่โคกโคก นี่คนก็มาแล่นแตกแซ่ๆ ป่าผักบุ้งผักหนอกว่าแม่นผักหนอกขึ้นยาวแล้วเราก็ปลง อีกจักสามสี่มื้อนี่พอดีล่ะ ขึ้นได้แต่ดอกไม้นั่นขึ้นแล้วพุ่นแนมไปเหลืองอ้อยๆแฮอยู่ เดี๋ยวเขาเจ้าผักบุ้งแถวนี้แหละข้างทางรถไฟโอ้ย ผัดมาผัดน้ำมันหอยแซ่บหลาย เท่านี้กันนะจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวอย่าลืม เบิ่งให้มันจบเด้อจ้า ไปเบิ่งภาพไปเบิ่งผักอันนั้นอันนี้ กดไลค์นำแน่เด้อ เบิ่ง นี่ปลาผักบุ้ง ปลาผักบุ้ง เก็บเดี๋ยวโอ้ยอดอ่อนๆปลาผักบุ้ง งามคัก เนี่ยปลาผักบุ้งปลาฝั่งทางนั้นมันเป็นปลาฮาลอนปลาฮาลอนนี่ปลาผักบุ้ง นี่เนี่ยปลาขาง ทางรถไฟ เจ้าเพื่อนออกกำลังกายกัน เนี่ยปลาผักบุ้งเนี่ยหม่องยายน้อยเก็บ ตกปลาตกเบ็ดอืม ที่ว่าสีมาเบิ่งให้เบิ่งมื้อนั้นน่ะ ฮู้บ่ว่ายามมันตัวใหญ่ๆดึงก็บ่ขึ้นไง น้ำมันไหลๆ คันแม่นปลาแยดดะเอาขึ้นมาบ่ได้ เนี่ย เมื่อจักสองอาทิตย์เนี่ยน้ำแข็งละลายหมดนี่ก็ตกปลาได้แล้วพุ่นแนมไปไกลๆพุ่นนี่นะน้ำแข็งละลายแน่ บ่ทันละลายแน่ แถวแต่ตั้งแต่นี้ไปหาพู้นละลายหมดแล้ว ทางเขาเจ้าย่างอันนั้นทางรถไฟพุ่นทางรถ ทางคนย่างเขาเฮ็ดดีบ่จ๊ะ <laughs> ทางคนย่างก็เฮ็ดดีคักพุ่น พุ่น อันนั้นทางรถไฟ นี่ล่ะ แล้วก็ เก็บ ฟังทางทางรถไฟทางพู้นเลาะแม่น้ำทางพู้นน่ะ เก็บอันบักฮาลอน มาทางนี้ก็ตกปลาหน้าตกปลาก็ตกปลาเนี่ย แนมไป กว้างขวางงามคัก หน้าร้อนจั่งสิเป็นตาอยู่อยู่ดอก หน้าหนาวนั่นติล่ะหนาวก็หนาวเกิน ออกจากบ้านก็บ่ได้ ค่ะสวัสดีจ้าเท่านี้เนาะจ้าเนาะ